แก๊งเฟา
ของเรา
อ่า
สุขอะไรนะ
ใจ สุขกลางใจ
ไม่รู้จักจำเลยเนี่ยจียอน
ไม่มีชื่อกลุ่มด้วยไง
สุขกลางใจ
แก๊งเฟี้ยว
ใจใจแค่เอื้อม
ไม่หมายถึงว่าของของเรา
ของภาคกลาง
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราพูดอีกนิดนึง
กลางใจใกล้แค่เอื้อม
เอออ่ะ
นิดนึงนะ
พูดในตอนฝาก
ฝากเลยค่ะ
ฝากอีกทีหนึง
ค่ะ แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย สุขกลางใจ ใกล้แค่เอื้อมค่ะ
พวกเราเฟี้ยวมากๆต้องบอกเลยว่า ความสุขหาได้ใกล้ๆเลยทีเดียวครับผม
ฝากด้วยนะคะ Journey the Series ภาคกลางซีซั่นสี่นะคะ ก็เริ่มช่วงพฤษภาคมนะคะ
ถูกต้องครับ
ทุกวันพฤหัสนะคะ ดังเขาสามมิติค่ะ เจอกันค่ะ
ค่ะ
เย้
เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักเราจะมีชื่อแก๊งเรากันเอง เพราะว่าอย่างภาคอื่นๆเขาก็จะมีมีชื่อ
เรายังไม่มีเนาะ
มีแล้วไงอันนั้นแล้วที่ติช่ามีท่าด้วย
ยังไม่ official
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายไปสักพักก่อน
อ่ะมีเสลดใช่ไหมแก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย สุขกลางใจ ใกล้แค่เอื้อม
ก็ได้ ก็ได้ก็ได้
ไม่รู้เรื่องเลย
โอเค เดี๋ยวขอจียอนแป๊บนึงนะ
ได้เลยอ่า
โดนแน่เอา
โอ้ยพี่ปล่อยคุณน้องสิอะไรนะถามว่าอะไร
อยากชิงช่องอ่ะ
แป๊บเดียวลูก
เดี๋ยว
มันมีข่าวมาลง
ได้ค่ะผม
ได้ครับผมสั้นๆปะได้ลูกได้
เดี๋ยวพี่มา
มาครับ
เลยค่ะ มีข่าวอักษรย่อ นางรองหน้าหมวยเรื่องเยอะจนถูกถอดหนัง
กลางอากาศ
หลายคนพุ่งมาเป็นเรา
เอาถามจียอนก่อนว่าตอนนี้มีงานหนังหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหม
ก่อนหน้านี้มีติดต่อเข้ามาไหมคะงานหนังอะไร
มีค่ะ ก็ไปไปเป็นรับเชิญแต่ไม่ได้เป็นนางเอกเรื่องอะไรอะคะ
ไม่ได้เป็นนางรองไม่ได้อะไรบทเด่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่ว่าเหมือน
แต่ว่าเหมือนถูกถอดออกอะไร
ถอดออก
ก็ไม่มีไม่มีเรื่องไหนหนูโดนถอดออกอะค่ะ ก็ทำงานปกติของหนู
จริงๆ ถ้าเกิดฟังอย่างนี้แล้วหลายคนพุ่งมาเป็นเราเราเราคิดว่ายังไงบ้าง
นี่ยังไม่รู้ยังไม่รู้เรื่องเลยว่ามันเรื่องอะไรอะคะ
คือเขาเป็นอักษรย่อเขาบอกว่า นางรองหน้าหมวย
เรื่องเยอะ
พลิกเวลากลับบ้านอะไรเงี้ย
นี่นะ
อืม
มีปีเวลากลับบ้านด้วย
เลือกเลือกบทด้วยว่าแบบบทนี้ไม่เล่นนะคะ
อ่า
ต้องเล่นกับ
มันจะ จะเสียละภาพอะไรตลกเกินไปไม่เล่นอะไรอย่างนี้
งานที่ส่วนใหญ่หนูทำตอนเนี้ยหนูทำงานทุกวันอยู่แล้วค่ะ แล้วก็รับเอ่องานที่อะไรที่มันเข้ามา หนูก็หนูก็รับหมด
อืม
อืมก็แบบทำหน้าที่ของหนูเรื่อยๆอะค่ะ
อืมแต่มันมีเหมือนโยงไปเรื่องแบบการพูดอะไรอย่างเงี้ยการเล่นเกินเลยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนก็เลยแบบจับเพราะว่าเอ้ยเป็นจียอนแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ทุกวันนี้ก็เวลาหนูทำงานเนี่ยหนูก็แบบเต็มที่กับงานนะคะคือจริงๆเราอยากให้แบบงานมันออกมาดีมากกว่าค่ะก็แบบงานคืองานแล้วก็หน้าที่ก็หน้าที่ของหนูก็หนูก็ทำเต็มที่อะค่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าแบบหนูเล่นเกินไปหรือแบบอาจจะทำให้แบบเอ่อ คนไทยแบบรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็หนูก็ต้องหนูก็ต้องแบบเอ่อขอโทษด้วยค่ะว่าแบบหนูก็ไม่รู้แต่ว่าส่วนใหญ่เวลามีงานก็หนูก็ต้องแบบดูสคริปต์ด้วยแล้วก็ เอ่อถ้าสมมติว่ามีการเล่นเกินเนี่ยก็เราก็ต้องแบบมีการขอโทษกันอยู่แล้วอะค่ะแต่ก่อนที่จะเริ่มเริ่มทำงานก็เราก็มีการจูงการคุยกันกับแบบนักแสดงแบบอยู่แล้วก็เลย
อืม อืม
อืมก็เลยหนูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะหนูก็แบบหนูแค่แบบ เต็มที่กับงานเฉยๆแต่แบบเออถ้าสมมติว่าแบบกวนใจหรือแบบทำให้แบบเออทุกคนไม่สบายใจก็แบบเออหนูต้องขอโทษด้วย
แล้วสำหรับเรื่องที่แบบเขาบอกว่าเป็นนางรองอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันจะ เป็นเราหรือว่าเฉียดเฉียดเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องเยอะไหม <laughs> มันตัวซุปตาขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มีมีแบบจำกัดเวลากลับบ้านไหม
นี่หนูนี่หนูสุกตาแล้วเหรอ <laughs> ถามหน่อย คือทุกวันนี้หนูก็แบบทำหน้าที่ของหนูแบบไปเรื่อยๆอะค่ะแล้วก็อืมหนูก็แบบคือหนูก็อยู่มามาแบบทำงานในวงการมาถึงตอนนี้คือแบบจะเกือบสิบปีแล้วค่ะ
เออ อืม
ก็เลยเอ่อก่อนหน้านี้ก็แบบไม่เคยไม่เคยแบบออกแค่ว่าต้องเป็นต้องเป็นนัก แบบนางร้องหรือว่าต้องเป็นแบบนางเอกหรือไม่เคยไม่เคยแท้เลยเพราะว่า
อืมอืม
เจียนเป็นคนที่แบบชอบอยู่ในวงการบันเทิงอะค่ะแล้วก็แบบชอบแบบรักงานที่แบบเจียนทำอยู่ก็เลย
อืม
ไม่ไม่ไม่ค่อยแบบซีเรียสกับ เรื่องเรื่องเขา มากมายค่ะ
อย่างเวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปสืบเรื่องอะไร
เออ
อย่างเวลาเล่นหรือเลือกรับงานอะไรเงี้ยมันมันเราต้องสกรีนหรือเราต้องดูก่อนไหมว่าเอออันนี้บทยังไงหรือโอเคเล่นได้
บทยังไงเล่น
ดูค่ะ
ไหม
อืม
ก็แบบอ๋อต้องต้องคุยกันก่อนว่าคือแบบหนูต้องไปเล่นอะไรบ้างแล้วก็บทยังไงบ้างก็ต้องต้องคุยผ่านผู้จัดการด้วยแล้วก็เอ่อมีการคุยแบบเรียบร้อยคือก่อนที่จะไปงานนะคะ
อืมมีแบบอีกออดเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยไหมคะต้องงานฟรีจะเท่านั้นถึงจะ
อะไรนะคะ
ให้สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยมีออดเลือกรับงานอะไรอย่างเงี้ย
มีเลือกรับงานไหมเงี้ย
เลือกรับงานอาจจะ
ต้องเป็นงานจ้างงานฟรีหรืองานอะไรยังไงอะไร
ฮะ ไม่มีค่ะงานไหนก็รับหมดค่ะยินดีค่ะ
เออ
<laughs> ไม่มีอะไรเลยโอ้ไม่เคยไม่เคยแบบ
อืม
พอแบบงานฟรีก็ไม่ไปไม่มีค่ะ
อืมจริงๆได้อ่านยังคะข่าวนี้มีคนส่งให้อ่านยัง
ยังเลย
อืม
ส่งให้หนูหน่อย
เออ
อ่ะพอพอพอเราได้ยินแบบเนี้ยครับเรารู้สึกยังไงแบบเครียดไหมหรือว่าอะไรเงี้ย อืม
ตอนนี้เหรอ
อืม
เออเออหรืองง
คือตอนนี้คืองงว่าคือเป็นเรื่องอะไร <laughs> แค่นั้นเองแต่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็เดี๋ยวหนูก็จะไปไปเออสืบดีกว่า
เออเออเออเพราะ
ว่าว่าเรื่องอะไร
อืม
มีบางคอมเมนต์จากหลายๆคนที่ติดตามข่าวเขาก็บอกว่าเฮ้ยต้องเป็นเราเพราะว่าหลายๆอย่างที่แบบเอามาใบ้ในในในเนื้อหา
ในเนื้อหาอะไรเงี้ย
มันค่อนข้างจะใกล้เคียงกับเราอะไรอย่างนี้
อ๋อ แต่หนูก็หนูก็ไปไปอ่านหรือว่าไปดูก่อนได้ไหมคะแล้วก็
อืมอืม อืมอืม
ค่อยเคลียร์
จริงๆอย่างเรื่องคำหยาบอะไรเงี้ยที่แบบหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าเอ้ยเราแบบใช้คำหยาบเยอะอะไรอย่างเงี้
อ๋
อะไรเงี้ย
ยเราจะยังไงบ้าง
อ คือ เรื่องเรื่องนี้หนูก็หนูหนูก็คิดมาเหมือนกันเพราะว่าคือเวลาไปรายการต่างๆเนี่ยก็คืออยากอยากให้แบบรายการสนุกมากกว่าแล้วก็เออส่วนใหญ่แบบทุกคนจะแบบต้องการด้วยอะค่ะคือบางครั้งบางครั้งก็แบบเอ่ออาจจะแบบหนูตอนตอนนี้หนูก็รู้รู้อยู่แล้วแหละว่าแบบความหมายคืออะไรแต่ก็
อ่า อืม อืม อืมอืม
หนูก็ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากใช้บ่อยๆ
อืม
แต่เวลาไปทำงานเนี่ยก็เอาความสนุกของรายการมากกว่าค่ะก็เลยเป็นหน้าที่ของหนู
อืม จริงๆมันมีแบบ
ที่ต้องต้องแบบพูดออกไป
อืมมันหยาบเกินไปไหมในความรู้สึกบางครั้งเล่นเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมีไหมเราคิดเอง
เออ ก็ ก็เวลาก่อนเล่นหรือว่าหลังเล่นเนี่ยก็คือต้องต้องคุยกับทีมงาน
อืมอืม
ครีเอทีฟทุกครั้งอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็แบบคุยกับนักแสดงว่าต้องเล่นยังไงอะไรอย่างนี้ก็เลยมีมีการข้อตกลงกันระหว่างก่อนที่จะแบบทำงานนะคะ
อืม
ก็เลย อืมก็เลยอันนี้ก็ไม่รู้
ถ้าบอกว่าเป็นตามสคริปต์อย่างนี้ป่ะคะหรือว่าตามที่เขาบีบ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอ่อใช่ค่ะ
ตามรูปแบบเนาะ
ใช่ค่ะ
เออแบบบางบางทีบางหลายคนบอกว่ามันเกินเลยหรือเปล่าแบบมีตบหัวพี่หม่ำ
อ่ะที่เล่นไง
อ๋อที่เล่นอันนั้นอันนั้นคุยกับพี่พี่พี่หม่ำวายก่อนที่จะเล่นแล้วก็
เออ แล้ว อืม
พี่เขาเสนอเองเลยไหมว่าแบบเนี่ย
ต้องอย่างนี้ถึงสนุก่
ใช ค่ะก็เลยก็เลยแบบ อ่าโอเคคือแบบคนคนเกาหลีคนเกาหลีก็แบบไม่เล่นหัวอยู่แล้วอะค่ะอ่าเพราะว่า
อ่า เราเข้าใจ
ยังไงก็ดูไม่ดีอยู่แล้วอืมเพราะว่ามันแบบหนูก็เป็นเด็กด้วยเนาะก็เลยก็เลยตอนตอนแรกก็หนูก็เกรงใจแต่ว่า
อืม อืม
คือแบบพี่พี่หมังก็ไม่ได้ไม่ได้แบบนึกถึงแค่แบบแค่เรื่องนั้นแต่ว่าแบบแค่เอาแบบอยากให้ออก
อืมอืม
ออกแบบรายการออกมาสนุกก็เลยแบบมีเต็มที่เลยอะไรเงี้ยเออก็เลยแบบหนูก็หนูก็เล่นกับมัมค่ะแล้วก็แบบหลังจากรายการจบก็โอ้หนูก็มีการขอโทษอืม
สนุก อืม อืม อืม
ว่าแบบเจ็บไหมคะโอเคไหมคะอะไรอย่างงี้ก็โอเค
พอภาพมันออกมาอย่างนี้จะลดลดลดลงไหมความแบบว่าเออเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะต้องคุยกับทีมงานเออขอเบาลงหน่อยไหมเผื่อคนจะแบบมองแล้วมันไม่ดีหรือเข้าใจผิดอะไรเงี้ย
ที่เล่น เพราะว่าคนเออ
เดี๋ยวน่าจะต้องจูนกันแหละ <laughs> เพราะว่าคือบางทีเราก็ไม่ไม่รู้ว่าแบบรายการต้องการอะไรบ้าง
อืมอืม
ไงค่ะเพราะว่าคือแบบรายการคือไม่ใช่ไม่ใช่ของเราด้วยแล้วก็คือการเอ่อ พี่พี่ทีมงานที่แบบครีเอทีฟก็แบบต้องการรูปแบบรายการ
แบบนี้
ยังยังไรด้วยก็เลยต้องต้องคุยกันก่อนว่า ยังไง
งั้นสรุปว่าสิ่งที่ออกมาก็คือทำไปตามรูปแบบรายการ
ใช่ค่ะ
แต่ส่วนเรื่องอักษรย่ออะไรก็ ไม่คิดว่าเป็นเราเนาะ
ก็ก็ไม่ซีเรียสค่ะถ้าถ้าสมมุติว่าแบบมีมีแบบอ่า ถ้าถ้ามีแบบมีเรื่องข่าวอย่างนี้ก็
อ่า
หนูก็ไม่ซีไม่ซีเรียสนะคะไม่ไม่ไม่ค่อยเครียดด้วยก็
อืม
เอาที่ตามสบายใจ โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ insert แป๊บนึงนะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปไหนต่อเอ่ย
เสร็จยัง
อ๋อ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเขา insert อยู่ค่ะ จียอนกล้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เสียงที่สองคำถามหนึ่งได้ไหม
เดี๋ยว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 
นี้เนาะ
จียอนกล้องพี่นะลูกหนึ่งสองอีกทีนะคะ
ชั้นไหนเอ่ย
โอเค
ต้องที่หน่อยนะหนึ่งสองสาม
จียอนบายบายหลังไลฟ์อยู่
เรื่องอะไรเหรอ บอกด้วย
ให้ดูให้ดูเดี๋ยวไปไหน ในเพจใต้เตียงดาราด้วยนะ
อืม
อ่ะพี่แคปมาแล้ว อ่านอ่านได้อยู่ใช่ไหมเมื่อก่อน
ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะเชิญครับ